สวัสดีค่ะ ทานตะวันรุ่นที่สองของเรานะคะ วันนี้ก็ครบห้าวันของเขานะคะ อ่าเอ้า
เจ๊
<laughs> หนึ่งอันมาเหลืออีกหนึ่งอัน
เจ๊
ช่องสองอัน Channel
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
อ่ะไม่ต้องบอกก็ได้นะคะ อายเขาอ่านี่คนผู้ช่วยผู้ช่วยช่วยเก็บอะไรออกไปคะ เปลือกใช่ไหมที่อยู่กับใบ นี่ผู้ช่วยตัวดีเลยเนี่ยคนเนี้ยเนาะ อ่ะดูสินี่รุ่นที่สองของเรา งามเชียววันนี้แค่วันที่ห้าเองนะคะ รู้สึกว่าพรุ่งนี้น่าจะตัดได้แล้วนะ แม่บอกว่าอุ๊ยตัดได้แล้วมั้งลูกเนี่ย จากชุดแรกนะคะ ชุดแรกที่เราใช้ตะกร้าแบบนี้นะคะ ในการเพาะรู้สึกว่าการเติบโตนะ จะไม่รวดเร็วเท่ากับ คะเท่ากับกระบะเพาะแบบนี้นี่สีดำนะคะ ขั้นต่อไปต้องใช้แบบนี้ต้องซื้อแบบนี้มาใช้แหละนะคะ รวดเร็วทันใจอ้าวอ้าวดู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 โอ้โหนี่ค่ะ นี่เปลือกนะคะ ต้องเอาออกจากใบ
เย้
เออะไรล่ะคะ
เหม็น
ไม่เหม็นหรอก เนี่ยผู้ช่วยตัวดีของเรา
แม
ที่เราออกเพราะว่ามันจะได้แบบโตเร็วนะคะ
ว
มันจะได้เขียวด้วยนะคะ น่ากินด้วย
อันนี้มันบีบเลย
อือฮึ น้องอนามัน เดี๋ยวน้องนาต้องฝึกกินเยอะๆนะคะ ผักนะคะ นี่เห็นไหมงามเลยนะคะ ใครสั่งล็อตที่สองไว้ก็รอนะคะ อดใจรอสักนิดนึงนะคะ
อืม
พรุ่งนี้ก็ได้ วันอังคารก็ได้นะคะ เดี๋ยวเช้าๆวันอังคารจะตัดไว้ให้นะคะ
แม่จ๋าดูดูนี่